เอาม้าไปกินหญ้าอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไปดู
คือว่าที่ฉันมาหาพี่เนี่ยอีกใจหนึ่งก็คิดถึงด้วยแต่ว่าอีกใจหนึ่งอ่ะพระองค์ท่านอาจจะไหนให้ฉันมาบอกพี่ว่าให้นำม้าคู่ใจของฟ้าหญิงนิชานันเอาไปที่หน้าประตูเมืองด้วยนะจ๊ะพี่ รีบไปนะ
จริงเหรอ
จ้า
ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้ต้นไอ้ยาว ก็ม้าส่งของพระธิดานั้นยามนี้ได้ไข้ ข้าพเจ้าอัศวินาได้ส่งม้าตัวนั้นไปที่เสนารักษ์
เอาม้าป่วยเหรอ
ใช่
แต่ยังไงก็แล้วแต่มึงก็ต้องหาม้าไปองค์หญิงทรงให้ได้อะ
มีม้าหนึ่งตัวเป็นม้าป่าที่เพิ่งจับได้ แต่เป็นม้าที่พยศนัก
ม้าป่า
เรี่ยวแรงมากประมาณ
ม้าไม่ใส่กะทิ
อะไรอ่ะ
คนละอย่างกันนะมันแกงป่าไอเวน
ถ้าขับพาไปแล้วก็เกรงว่า จะเกิดอันตรายกับองค์พระธิดาได้
จะอันตรายหรือไม่อันตรายมึงก็ขัดคำสั่งเขาไม่ได้มึงก็ต้องเอาม้าให้เขา
ด้วยประกาศ ราชองค์การ ที่ตัวฉัน นั้นอย่าช้า แสนยินดี ปรีดา ให้เตรียมมา หน้ามน สุขหัวใจ ได้ไปเจอคิดถึงเธอ ยังท่วมท้น ความรักมากล้น
แล้วองค์หญิงขัดใจไม่ได้ด้วย
ยอมจำนน
ไป
นิชา นัน
อะไรของพวกมึงวะ งานแค่นี้ พวกมึงยังทำพลาด ถ้าหากพระองค์ท่านทัศนัยรู้ ไม่ต้องโทษประหาร7 ชีวิตเหรอ ครั้งหน้า ห้ามพวกมึงพลาดเป็นเด็ดขาด
พากันไปที่ หน้าพระลานหลวง พากันไปชมการทรงม้าของพระราชธิดานิชานันท์
ฉลององค์ได้งดงามเหลือเกินราชบุตรเอ๋ยท่านพักเสียด้วยกันเลยท่านพักเสียด้วยกันเลย
พูดกับ
เถิด
ไงล่ะ
หน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะ
เครียดนิดหน่อย
ท่านพ่อ ฉันไหว้ด้วยจ้า
คนคนนี้ใครเนี่ยเสด็จพ่อ
ตะเบะ ก็ผมพญาทรงธรรมขึ้นเฝ้าแล้ว
นี่พญาทรงธรรมเหรอเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วพญาคูถ้ำมาสิไอ้เวน
เฮ้ย ค้ำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
อย่าให้นั่งเลย
ทำไมนั่งไม่ได้
เดี๋ยวปลี
กินเยอะสิมึงอ่ะ
โอ้ลาบอย่างนี้เลย